Good morning and welcome to a daily Gospel Truth Bible study.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
Each week we take a topic
ในแต่ละสัปดาห์นะครับเราก็จะแบ่งปันกันเป็นหัวข้อนะครับ
that is based on the new covenant
ซึ่งเป็นหัวข้อที่อยู่บนพื้นฐานความจริงของพันธสัญญาใหม่
so that our mind can be renewed.
เพื่อที่ความคิดของเราเองจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่
And when we think according to the Word of God,
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดของเราตรงกันกับถ้อยคำของ พระเจ้า
we'll be able to walk according to the Word of God.
เราก็จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้าด้วยเช่น กัน
So thank you for joining us again.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
If you have not subscribed, please do so.
ถ้ายังไงคุณยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมที่จะกดด้วยนะครับ
I believe that the contents we put out in our YouTube channel will strengthen your faith.
ผมเชื่อนะคะว่าคำเทศนาหรือการแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าที่เราอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์และเสริมกำลังให้กับความเชื่อของคุณอย่างแน่นอน
So this week we are talking about created to be blessed.
ในสัปดาห์นี้นะครับเราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับถูกสร้างขึ้นไว้เนี่ยเพื่อจะได้รับการอวยพร
When we look at life and when we go through challenges,
เพราะเมื่อเรามองดูชีวิตหรือว่าชีวิตของเราเองเจอกับปัญหาต่างๆ
we start to develop negative mindset.
คือแน่นอนนะคะว่าแนวความคิดของเราเนี่ยมันก็มักจะเอนเอียงไปในทางที่ไม่ดีก่อน
And our beliefs and our thinking goes further and further from the Word of God.
แล้ววันหนึ่งเราก็จะเห็นว่าแนวความคิดของเราความเชื่อของเราเนี่ยก็ยิ่งไม่ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้าใหญ่ เลย
So I've been stirred up in my heart this week to talk about this.
ในสัปดาห์นี้นะคะผมเองก็ได้รับแรงบันดาลใจที่อยากจะแบ่งปันความจริงนี้กับคุณ
And when we allow this truth to become a stronghold in our belief system,
เพราะเมื่อเรายอมให้ความจริงนี้มาก่อเป็นกำแพงหรือว่าป้อมปราการที่แข็งแกร่งขึ้นในจิตใจและความคิดของเรา
I'm telling you, we will walk in the blessing of God against all odds.
ผมบอกคุณเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนเราก็สามารถจะดำเนินชีวิตด้วยถ้อยคำของพระเจ้าได้
Remember, we live by faith in God's word and not by what we see in the world.
อย่าลืมนะคะว่าเราดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้านะครับไม่ใช่ด้วยสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นในโลกของเรา
The things that is happening in the world
สิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนะครับ
cannot stop the blessing of God from working in your life.
จริงๆแล้วมันไม่มีโอกาสหรือไม่มีพลังที่จะมาหยุดยั้งการทำงานของพระพรที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของคุณ เลย
So there will always be some Christians who are always negative.
แต่ก็จะมีคริสเตียนที่จะคิดไปเอ็นเอียงไปในทางไม่ดีตลอด
But those who stay in the Word of God,
แต่ใครก็ตามที่เลือกจะคิดตามถ้อยคำของ พระเจ้าเอาไว้
they will have a biblical mindset and walk in the blessing of God.
เขาก็จะเห็นว่าแนวความคิดของเขานั้นน่ะตรงกันกับพระคัมภีร์แล้วในที่สุดเขาก็จะเห็นชีวิตภายนอกมีพระพรของพระเจ้าปรากฏออกมาด้วย
So always remember
ก็อยากจะให้คุณเนี่ยจำไว้เสมอ นะครับ
that you are created to be blessed.
ว่าคุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะได้รับการอวยพร
And like I mentioned yesterday,
อย่างที่ผมได้เอ่ยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
this is not a selfish message.
ว่าการสอนตรงนี้ไม่ได้สอนให้คุณเห็นแก่ตัวนะ ครับ
When you learn to walk in the blessing of God,
แต่เมื่อคุณเองเนี่ยฝึกเรียนรู้ก่อนที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรของ พระเจ้า
you'll become a pipeline of blessing for other people.
คุณจะเห็นว่าคุณสามารถจะเป็นท่อแห่งพระพรให้กับผู้คนมากมายได้
And so it's necessary that we walk in the blessing.
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับว่าก่อนอื่นตัวเราเนี่ยจำเป็นต้องได้ดำเนินชีวิตในพระพรของพระเจ้าก่อน
In Genesis chapter 1, 27 to 28, it's our key text.
ในปฐมกาลนะครับบทที่1ข้อ27ถึงข้อ28จะเป็นข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้ของเรา นะครับ
It says, so God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them.
พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง
And I'll read just the first part of verse 28. It says, then God blessed them.
และในข้อ28นะครับผมจะอ่านเฉพาะในส่วนแรกเท่านั้นที่บอกว่าพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์
God blessed them.
พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์นะ ครับ
So you notice that this is God's blueprint for human life on the earth.
คุณเห็นไหมครับว่าตรงนี้ถือว่าเป็นภาพพิมพ์เขียวของพระเจ้านะครับที่มีไว้ให้กับชีวิตของมนุษย์บนโลกนี้
But many times,
แต่ว่าหลายๆครั้ง เอง
we look at our life and we look at the world through the fall.
เรามองดูชีวิตของเราหรือว่าโลกของเราผ่านทางการล้มลงของมนุษย์
But God wants us to see life and the world through His original plan and His redemptive work.
ซึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามองเห็นแผนการของพระองค์หรือว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยผ่านทางแผนการและการไถ่ของพระองค์
So here it says
และตรงนี้นะครับได้บอ กว่า
that God created man in His own image.
พระเจ้าเองได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามพระฉายาของ พระองค์
And we know God is highly blessed.
และเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าพระเจ้าเองก็เต็มล้นไปด้วยพระพรอยู่แล้ว
God's life is not cursed.
ชีวิตของพระเจ้าเนี่ยไม่มีคำสาปแช่งเลย
Curse cannot touch it.
เพราะคำสาปแช่งไม่สามารถแตะต้องพระองค์ได้อยู่แล้ว
And it says He created us in His image,
และพระองค์บอกว่าพระองค์สร้างเราขึ้นมาตามแบบอย่างของพระองค์
which means He wants us blessed.
นั้นหมายความว่าพระองค์เองก็ต้องการเห็นชีวิตของเราเต็มล้นไปด้วยพระพร
And then the action of God reveals His plan, reveals His will.
แล้วการกระทำของพระเจ้าก็เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นถึงหัวใจและแผนการของพระองค์
Notice right after creating male and female,
ให้เราดูนะครับหลังจากที่พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิงนั้น
the first thing God did was He blessed them.
อย่างแรกที่พระเจ้าทำให้กับมนุษย์ก็คือพระองค์อวยพรเขาก่อน เลย
And that blessing was supposed to empower them in all areas of their lives.
เพราะพระเจ้ารู้นะคะว่าพระพรนี้ก็จะสามารถเสริมพลังให้กับการดำเนินชีวิตของเขาในทุกๆด้านได้
It's not just about material things,
เพราะพระพรตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องของการได้รับการอวยพรเป็นวัตถุสิ่งของ เท่านั้นนะครับ
but the blessing of God empowers us to live in the way God has created us to live.
แต่พระพรของพระเจ้ายังเป็นพลังยังช่วยส่งเสริมให้เราดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราทำและก็อย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น ด้วย
Now, I want to emphasize this
จริงๆผมอยากจะย้ำแล้วก็เน้นตรงนี้นะ ครับ
because in the modern world today,
เพราะว่าในโลกสมัยปัจจุบันของเรานี้
when we hear the word blessing,
เมื่อเราได้ยินคำว่าพระพร
we only think about material things.
เราก็มักจะเอนเอียงไปในเรื่องของเงินของวัตถุข้าวของก่อนเลย
But the blessing is so much more than that.
แต่ในความเป็นจริงแล้วพระพรเนี่ยมันมีความหมายมันมีพลังมากกว่าสิ่งตรงนั้นด้วยซ้ำคุณรู้ไหมคะว่าสันติสุขของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นพระพร
Did you know the peace of God is a blessing? The presence of God is a blessing.
การทรงสถิตของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นพระพร
The joy of the Lord is a blessing.
ความชื่นชมยินดีของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นพระพร
To know your purpose in life is a blessing.
การที่เราได้รู้ว่าชีวิตของเราเกิดมาเพื่อจุดประสงค์อะไรก็ถือว่าเป็นพระพรนะครับ
And to have the resources to do what God called you to do is a blessing.
และการที่เราจะมีทรัพยากรทุกอย่างเพื่อจะทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำนั่นก็ถือว่าเป็นพระพรด้วยเช่น กัน
To be able to take care of your family is a blessing.
ที่เราสามารถจะดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นพระพร
And to be able to help suffering people, that's a blessing.
และเรายังสามารถช่วยเหลือคนที่เขาประสบความทุกข์ยากลำบากก็ถือว่าเป็นพระพรเหมือน กัน
So the message or the teaching of blessing is not just about me, me, me.
ดังนั้นการสอนหรือคำเทศนาเกี่ยวกับเรื่องของพระพรไม่ใช่เป็นเรื่องของการเห็นแก่ตัวว่าทุกอย่างเนี่ยฉันต้องได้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 ต้องฉันฉันฉัน เท่านั้น
No, but it's living the life God has designed us for.
แต่มันคือการดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าได้ออกแบบเราไว้ต่างหาก
So God blessed them
พระเจ้าทรงอวยพรเขา
and empowered them to live the life He designed for them.
และพระองค์ก็ยังทรงเสริมพลังให้เขาสามารถดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าต้องการได้
So yesterday we said that the blessing, therefore, is your birthright.
เมื่อวานนี้เราบอกไปแล้วนะคะว่าพระพรนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณเพราะว่าคุณได้รับการบังเกิดใหม่แล้ว
If you're born again,
ถ้าคุณบังเกิดใหม่ แล้ว
it is your right.
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณ เลย
You have been restored back to the blessing of God.
เพราะพระเจ้าเองได้นำคุณกลับมาอยู่ในตำแหน่งแห่งพระพรตรงนี้แล้ว
Now you can take advantage of your right or not. That's up to you.
คือการดำเนินชีวิตในโลกของเราเนี่ยคุณอาจจะฉวยประโยชน์หรือใช้ประโยชน์จากพระพรหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่คุณแล้วกัน นะครับ
You can let your experiences dominate you,
คุณอาจจะปล่อยให้ประสบการณ์ต่างๆเข้ามาครอบงำเหนือจิตใจคุณ ก็ได้
or you can allow the situation of the world to dominate you,
หรือคุณอาจจะยอมให้สถานการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกมาครอบงำเหนือจิตใจของคุณ ก็ได้
or you can allow the truth of your born-again right to dominate you.
หรือว่าคุณอยากจะเลือกให้พระพรที่เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะคุณเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยครอบงำอยู่เหนือจิตใจของคุณแทน
Really, the choice is ours.
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือการเลือกการตัดสินใจของเราเองทั้งนั้นเลย
All right, number two,
ข้อที่2นะครับ
the blessing is more powerful than the curse.
พระพรเนี่ยมีพลังมากกว่าคำสาปแช่ง
The blessing is more powerful than the curse.
พระพรมีพลังมากกว่าคำสาปแช่งนะครับ
When Adam walked away from God, relationship with God,
เพราะเมื่ออาดัมเนี่ยเลือกที่จะ ดำเนินชีวิตออกห่างจากพระเจ้าตัดความสัมพันธ์ของเขากับพระองค์
The Bible says man fell from the glory of God.
พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์เองก็หล่นลงมาจากพระสิริของ พระเจ้า
And then sin came, and then death came.
และหลังจากนั้นก็มีทั้งความบาปความตายที่เข้ามา
And the Bible says the curse came.
และพระคัมภีร์ก็ยังบอกอีกว่าคำสาปแช่งก็ตามเข้ามาอีก
So there's a curse that is released in this world through the fall of Adam.
ดังนั้นตั้งแต่การล้มลงของอาดัมมันก็เลยมีคำสาปแช่งนะครับที่แผ่ไปถึงทั่วโลกเลย
But the blessing that we have in Christ
แต่พระพรที่เราได้รับมาในพระคริสต์นี้
is way more powerful than the curse.
ก็มีพลังมหาศาลมากกว่าคำสาปแช่ง นั้น
And so the blessing and the curse is not on the same level.
ดังนั้นเนี่ยพระพรกับคำสาปแช่งไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลยนะ ครับ
The blessing of God can always override the curse.
เพราะว่าพระพรของพระเจ้านี่สามารถที่จะเอาชนะและอยู่เหนือคำสาปแช่งเสมอ
See, that's why when we believe in this blessing,
และนี่คือเหตุผลว่าเมื่อเราเชื่อในพลังของพระพรตรงนี้
no curse can dominate our lives.
จะไม่มีคำสาปแช่งใดๆที่จะเข้ามาครอบงำเหนือชีวิตของเราได้เลย
One time,
มีครั้งหนึ่งนะครับ
a king called Balak
ที่กษัตริย์บาลากนะครับ
hired a prophet called Balaam
ก็ไปจ้างผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งชื่อว่าบาลาอัม
to curse Israel.
มาสาปแช่งอิสราเอล
He wanted to win the war over Israel.
เพราะเขาต้องการที่จะมีชัยชนะในสงครามเหนืออิสราเอล
And he knew that <laughs> Israel was blessed.
และเขาก็รู้ไงว่าอิสราเอลได้รับการอวยพรอย่าง มากมาย
But somehow he thought that if he can hire a prophet to curse Israel, he can win.
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าไปเอาความคิดนี้มาจากไหนว่าถ้าเขาสามารถไปจ้างผู้เผยพระวจนะมาสาปแช่งอิสราเอลได้เนี่ยเขาก็จะมีชัยชนะในสงคราม
And for some reason, Balaam agreed to this.
แล้วบาลาอัมเองก็ไปตกลงเห็นด้วยกับค่าจ้างตรงนี้นะครับ
But then God speaks to Balaam, the prophet,
และพระเจ้าเองก็ได้พูดกับบาลาอัมซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะ
telling him, you cannot curse Israel.
พระองค์บอกกับเขาว่าท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะสาปแช่งอิสราเอลได้นะ
Don't do it.
อย่าทำนะ
And so in Numbers 22:12,
แล้วในกันดารวิถีนะครับบทที่22ข้อ 12
in Numbers 22:12,
ในกันดารวิถีบทที่22ข้อ12นะ ครับ
and God said to Balaam, you shall not go with them, you shall not curse the people, for they are blessed.
พระเจ้าตรัสกับบาลาอัมว่าเจ้าอย่าไปกับเขาทั้งหลายเจ้าอย่าแช่งชนชาตินั้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับพร
What God is saying here is so powerful.
สิ่งที่พระเจ้าพูดเอาไว้ตรงนี้มีพลังมหาศาลเลยนะครับ
Because Israel had covenant with God,
เพราะว่าอิสราเอลเองเนี่ยเขามีพันธสัญญากับ พระเจ้า
and not because Israel was perfect,
ไม่ใช่เพราะว่าอิสราเอลสมบูรณ์แบบหรอกนะ ครับ
but by the grace of God, God chose Israel to be a covenant nation with Him.
แต่ว่าโดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าได้เลือกอิสราเอลไว้ที่จะเป็นชนชาติที่ทำพันธสัญญาร่วมกันกับพระองค์
Of course, the end goal was to bring the Messiah through Israel.
แต่แน่นอนนะคะว่าเป้าหมายสูงสุดก็คืออยากที่จะนำพระเมสสิยาเนี่ย ให้เข้ามาเกิดในโลกนี้โดยผ่านทางอิสราเอล
So through this covenant, God blessed Israel.
ดังนั้นโดยผ่านทางพันธสัญญาตรงนี้พระเจ้าจึงได้อวยพรอิสราเอลไว้
And God says to Balaam, you cannot curse Israel.
และพระเจ้าก็ได้บอกกับบาลาอัมนะคะบอกว่าท่านไม่สามารถที่จะไปสาปแช่งอิสราเอลได้หรอก
For they are blessed.
เพราะว่าพวกเขาได้รับพระพรแล้ว
This is a message to us, even more powerful to us, because
จริงๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นถ้อยคำที่มีความหมายสำหรับเราด้วยจริงๆแล้วมีพลังมากกว่าของเขาด้วยซ้ำนะ
now we live in the redemptive reality of Christ.
เพราะว่าตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ในงานแห่งการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่สำเร็จเรียบร้อย แล้ว
As you know, the Bible says Jesus took our curse upon himself.
อย่างที่เราก็รู้ใช่ไหมครับว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูได้รับเอาคำสาปแช่งของเราไปไว้กับพระองค์เอง
And we are blessed now.
และตอนนี้เราเองจึงได้รับการอวยพร แล้ว
So really, the truth is no one can ever curse our life.
ความเป็นจริงก็คือไม่มีใครจะมาสาปแช่งชีวิตของเราได้หรอกนะครับ
No one.
ไม่มีใครเลย
Or the curse that is operating in the world cannot have power in our lives.
หรือว่าคำสาปแช่งที่กำลังทำงานอยู่ในโลกของเราก็จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะแตะต้องชีวิตของเราได้เลยด้วยซ้ำ
The blessing of God that is in our life is so powerful
เพราะว่าพระพรของพระเจ้าที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเรามีพลังมหาศาล
that when you believe this and create a stronghold of faith in your heart concerning this,
และเมื่อคุณเชื่อในความจริงตรงนี้คุณได้สร้างป้อมปราการแห่งความเชื่อแห่งความจริงที่เข้มแข็งขึ้นในจิตใจ
you'll have the confidence
คุณเองก็จะมีความมั่นใจขึ้น มา
that no matter what form of curse come against you,
ไม่ว่าจะมีรูปแบบแห่งคำสาปแช่งมากมายขนาดไหนที่เข้ามาโจมตี คุณ
it'll not affect your life
สิ่งนั้นไม่มีวันที่จะมีผลกระทบกับชีวิตของคุณได้
because you're blessed in Christ.
เพราะคุณเป็นคนที่พระเจ้าอวยพรไว้แล้วในพระ คริสต์
So you have no reason to fear,
คุณจึงไม่มีเหตุผลใดที่ต้องกลัวเลย
right? Because you know what position you have in Christ.
เพราะคุณรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีตำแหน่งมีฐานะไหนในพระคริสต์
Maybe there were some generational problems in your family.
มันก็อาจจะมีปัญหาที่ถ่ายทอดมาจากในต้นตระกูลของคุณนะครับ
It could have been lack, it could have been sickness,
อาจจะเป็นเรื่องของความขัดสนหรือว่าความเจ็บป่วย
negative thinking,
หรือว่าแนวความคิดในทางลบๆ
whatever curse that you think was passed down in your generation.
ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คุณคิดว่าโอ้อันนี้แหละมันคือที่เรียกว่าครอบครัวของฉันถูกสาปแช่งด้วยเรื่องนี้มาตลอด
That cannot have power in your life anymore.
ให้คุณรู้เลยนะคะว่าสิ่งนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีสิทธิ์หรือมีอำนาจเหนือชีวิตของคุณเลย
Because now you're in Christ.
เพราะตอนนี้คุณอยู่ในพระคริสต์แล้ว
And the blessing that is in you
และพระพรที่อยู่ภายในคุณนั้น
is more powerful than any curse.
ก็มีพลังมหาศาลมากกว่าทุกคำสาปแช่งด้วยซ้ำอยากให้คุณเปิดใจที่จะรับความจริงแบบนี้นะ
Receive this truth
ครับ
and let the power of curse be broken over your life.
แล้วคุณก็จะได้เห็นว่าพลังอำนาจแห่งคำสาปแช่งมันโดนทำลายลงไปจากชีวิตของคุณแล้ว
Will God bless you for listening today?
ก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณมากๆเลยนะครับที่วันนี้มาเรียนพระคัมภีร์กับเรา
We'll see you again tomorrow.
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ
Have a wonderful day.
และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆนะครับ